ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในรถ Mini Cooper อาร์ หกสิบ นะคะ ลูกค้าบอกว่ารถเนี่ยมีอาการพวงมาลัยสั่น
เนี่ยสั่นเงี้ย
อ่ะนี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณตาอธิบาย
ตึกตึก นี่ครับมันสั่นเห็นไหม
อ่ายึกยือยึกยือ
ใช่ครับ
แล้วมันกินซ้ายขวาไหม
อ่าไอ้กินนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่ามันสั่น เนี่ยสั่นแรงด้วย
อ๋อ อ่า ไอ้ยะ
นะ
โอเคไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ร้านเนาะ
ใช่ครับเนี่ยเห็นไหม
จากที่เราไปลองกันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่างต้าทำการทดสอบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ตัดฉึบมาปรากฏว่าคุณต้าเจออาการอะไรคะ
ยางบวมครับ
ยางบวม เป็นยังไงอะไปชมยางกันก่อนได้เปล่า
ใช่ครับ ได้ครับยางมันจะขึ้นบวม
จะเห็นไหมหรือว่ามันบวมด้านใน
เดี๋ยวดูในคลิปก็ได้ครับมีคลิปที่ถ่ายไว้อยู่ครับ
อ่า โอเค
เดี๋ยวส่งคลิปให้แล้วก็เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวคือเดี๋ยวเอาคลิปแนบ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 เข้าไปใน
ได้ ได้
ในในตัวเขาเรียกในตัวนะในในตัว
อ่าในคลิปนี้อีกทีเดี๋ยวแทรกไว้ให้นะคะ
ใช่ครับ
โอเค ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนยางเพื่อแก้ปัญหาพวงมาลัยสั่นนะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ซึ่งลูกค้าเลือกเป็นอ่าของอะไรยังไงคุณต้าเล่าหน่อย
ตัวนี้นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นของ Continental นะตัวนี้เป็น เอ็ม ซี เจ็ด นะครับเป็นยางปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็เพิ่มขนาดยางจากเดิมขึ้นมา
ค่ะ
อีกหนึ่งไซส์นะของเดิมจะเป็น
อ่า
สองสองห้า สี่ห้า สิบแปด นะครับ
ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าอยากได้ไหนนิดนึงนะครับเพื่อต้องการความนุ่มเนาะแล้วก็จะได้
อืมอืม อ่า
save ในเรื่องของแม็กของอะไรด้วยเวลาตกหลุมเพราะว่าอันนี้ก็ค่อนข้าง
ค่ะ
สมบูรณ์สมบัติอยู่ครับการใช้งาน
อ่า รถใช้งานเนาะค่ะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นยางเบอร์เบอร์เดิมจะเป็นสี่สิบห้านะครับ
อ่าสี่สิบห้าตอนนี้ขอเป็นห้าสิบขอใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ใช่ ใช่ครับ เพิ่มเบอร์ขึ้นมาเป็นห้าสิบนะครับก็จะได้แก้มยางที่หนาขึ้นแล้วก็ความนุ่มก็ตามมาอยู่แล้วเพราะว่าแก้มยางมันหนาขึ้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ
ก็เรียบร้อยอันนี้ก่อนที่เราจะถ่ายนะครับไม่ใช่ก่อนที่เราถ่ายดิไอ้พวกคลิปพวกนี้เราส่งให้ลูกค้าหมดนะ
อ่า
ส่งให้ลูกค้าดูนะครับดูว่ามันเกิดจากตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบมาถึงก็จะเปลี่ยนนะ
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
ตอนนี้จะ วิเคราะห์ปัญหาก่อนแล้วก็ส่งให้ลูกค้าหมดก่อนอยู่แล้วครับถ้ามาอาการที่ไม่ใช่แบบยางหมดหรือว่าอะไรเงี้ยครับอันนี้จะเป็นอาการที่นอกเหนือจากยางหมดเพราะว่าดอกยางก็ยังมีอยู่
อืม ค่ะ อืม เห็นไหมเห็นไหมมีหลากหลายอาการหลากหลายสาเหตุนะอืม
แต่ว่า แต่ว่า สาเหตุมาจาก ยางตัวนี้มันบวม
ค่ะ นี่เลยสิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือบางทีพวงมาลัยสั่นพวงมาลัยกินบางทีเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะยังไงเอาเข้ามาเช็คกันก่อนได้
ใช่แล้วครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวก็เราจะดำเนินการเปลี่ยนยางใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวไปลองเทสกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ถ่วงล้อใช่ไหมกระบวนตากระบวนการของตาใช่ไหมคะจัดเซตระบบให้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะแทรกคลิปให้ก่อนลำดับแรก แล้วก็ลำดับที่สองก็คือเดี๋ยวเราไปทดสอบหลังจากที่เขาเปลี่ยนยางกันเสร็จแล้วนะคะไปค่ะ
ใช่แล้วครับ จะพามาดูเนาะยางมันดุ้งเออมันบวมยังไงนะนี่ครับเห็นไหมฮะเห็นตรงมือนี่นะ นี่ครับมันจะมีจุดที่มันดุ้งขึ้นมา นี่ครับ อ่ะอีกสักหนึ่งรอบครับ เห็นไหมเห็นไหมอ่าด้านในนี่นะครับมันจะแกว่งๆดุ้งๆขึ้นมานะยางมันบวมโอเค
เปอร์คันนี้นะคะ เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จบอาการยางบวมยางชำรุดนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นยางใหม่แล้วใช่ไหมคุณตา เป็นยางของแบรนด์อะไรขอทวนกันอีกทีได้ไหม
ยางใหม่แล้วครับ Continental
อ่า
Continental
ค่ะ
เอ็ม ซี เจ็ด นะครับรุ่นเนาะ
อ่า เป็นชื่อรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะมีความหนาเพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับอย่างที่เราไปก็
อ่าค่ะ
เรียกว่าสมส่วนอยู่นะครับ
นะ ก็ยังสวยอยู่ ทีนี้
ใช่ครับ
เราอยากรู้ว่าการใส่ยางแบบเนี้ย จบปัญหาตามที่ลูกค้าแจ้งไหม ดังนั้นเราไปลองรถกันไหมคุณตาไป
ได้ครับไป
นี่นะตอนนี้เราใช้ยางใหม่แล้วก็ออกมาลองวิ่งรถแล้วนะ ไม่น่าเชื่อนะคุณต้าเนาะว่ายางบวมอาการยางบวมเนี่ยจะทำให้พวงมาลัยสั่นได้แบบนี้เนาะ
ใช่เนี่ย
คือสั่นมากจนเรารู้สึกว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่นี่นะ ตอนนี้เราขับมานะคะ นิ่งเลย แล้วสั่นเยอะด้วยเนาะตอนแรกเนาะ
ใช่มันจะ
นี่
มันจะหมุนเป็นแบบ นะฮะเลยเนี่ยนี่ครับเหมือนเดิมใช่
ตึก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 เลยอ่ะ ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ วิ่งตอนที่ถนนเส้นเดิมด้วยนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ อ่า นี่หายเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นก็น่าจะประมาณนี้นะคุณต้ามีอะไรจะฝากหรือเพิ่มเติมไว้สำหรับคลิปนี้ไหม
ก็ประมาณนี้ครับอาการสั่นของช่วงล่างเลยนะถ้ามีถ้าเจออะไรผิดปกติอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แนะนำลูกค้าก็เอาเข้ามาเช็คดีกว่าเนาะเพื่อจะได้แก้ไขได้
อืมใช่
ได้ทันท่วงทีเนาะไม่ได้
ใช่
มันช่วงล่างเนี่ยมันเป็น ชิ้นส่วนที่สัมผัสกับพื้นถนนนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยางหรือว่าพวกลูกมงลูกหมากอะไรเงี้ยเป็นจุดต่อขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้ามันหลวมหรือว่ามันเสียหายเงี้ยมันทำให้การขับขี่มันประสิทธิภาพลดลง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนาะ แล้วก็อาการที่พวงมาลัยสั่นเนี่ยหรือว่าช่วงล่างเนี่ยบางทีมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ
ใช่ครับ
เนาะ อย่าเพิ่งคาดเดากันมาก่อนเนาะ ยังไงเอารถเข้ามาให้ทางร้านตรวจเช็คดีกว่านะคะ
ใช่ใช่
เพื่อความแน่ใจเนาะ เพื่อความถูกต้องนะ โอเค ถ้างั้นผมฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะ มีปัญหาเรื่องรถยนต์นะคะ นึกถึง T Auto Shop ได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม